เฮ้ยเพื่อน ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวค่ะ วันนี้จะมาชวนกินวุ้นเส้นแกงร้อนค่ะ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะคะ นำกุ้งที่เราต้มแล้วกะปิพริกไทยหอมแดงลงไปตำให้ละเอียด จากนั้นก็นำลงไปผัดที่เราใช้กุ้งต้มเพราะเราไม่มีกุ้งแห้งค่ะ ก็เลยใช้แทนกันไปก่อน ผัดนะคะ ผัดให้หอม จากนั้นเราก็จะเติมหมูบดลงไปค่ะ ลงไปผัด แล้วเราก็จะเติมหัวกะทินะคะ ผัด ผัดให้เข้ากันค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะตั้งหางกะทิค่ะ พอหางกะทิเดือดเราก็จะนำหมูที่เราผัดไว้ลงไปใส่นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องแกงร้อนที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก็จะมีฟองเต้าหู้ มีเห็ดหูหนู มีเห็ดหอม แล้วก็มีดอกไม้จีน พอน้ำเดือดได้ที่แล้ว เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ พระเอกของเรื่อง จากนั้นคนค่ะ คนให้เข้ากัน พอดูว่าวุ้นเส้นสุกแล้ว เราก็จะมาใส่ปลาหมึกแห้ง อันนี้ก็ใส่แทนกุ้งแห้งเหมือนกันค่ะ เพราะว่ากุ้งแห้งเราหมด ก็ใส่ปลาหมึกแห้งแทน ปรุงรสค่ะ น้ำตาล น้ำปลา ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยค่ะ จากนั้นต้นหอมค่ะ เป็นอันดับสุดท้าย ปิดเตาได้ น่าทานไหมล่ะคะ วุ้นเส้นแกงร้อน กับข้าวสวยร้อนๆ มาค่ะ